คุณผู้ชมหลายท่านนะคะก็ชื่นชอบการท่องเที่ยวโดยเฉพาะที่จังหวัดสงขลานะคะทั้งหาดใหญ่ทั้งอำเภอเมืองเองนะคะรวมถึงอำเภออื่นๆค่ะก็น่าเที่ยวไม่แพ้กันนะคะวันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมไปดูเหมืองลิวงค่ะจุดเช็คอินใหม่ของจังหวัดสงขลานะคะที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์แดนจะนะเลยนะอ่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมนะคะด้วยความสวยงามของบ่อน้ำสีเขียวมรกตแล้วก็ตัดด้วยวิวของป่าสนบรรยากาศก็เสมือนอยู่ต่างประเทศนะบรรยากาศจะสวยงามอย่างไรนะคะติดตามกันค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ลิวงเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่สวยงามของจังหวัดสงขลา บรรยากาศโอบล้อมด้วยทิวเขา ป่าสน เปรียบเสมือนราวกับอยู่เมืองนอก จนได้รับฉายาว่า สวิตเซอร์แลนด์แดนจะนะ ลิวงตั้งอยู่บนพื้นที่หมู่ หก ตำบลท่าหมอไทร อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา ระยะทางอยู่ห่างจากตัวเมืองสงขลาประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร เปิดให้เข้าชมตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงถึง หนึ่งทุ่ม ค่าบริการผู้ใหญ่ไม่แพงเลยค่ะ ตกอยู่ที่ท่านละ ห้าสิบ บาท และเด็กในราคา ยี่สิบ บาท ลิวง อดีตเคยเป็นเหมืองแร่ดีบุก แต่ปัจจุบันกลายมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงนิเวศ มีวิวทิวทัศน์ของหุบเขาดินแดง อายุเก่าแก่นับกว่า หนึ่งร้อย ปี บรรยากาศล้อมรอบไปด้วยป่าสนเขียวขจี สลับกับภูเขา และบ่อน้ำสีเขียวมรกต งดงามสะดุดตา ให้อารมณ์เหมือนอยู่ในสวิตเซอร์แลนด์ หากใครชอบการนั่งชิลๆ ที่นี่เหมาะแก่การมาพักผ่อนหย่อนใจที่สุด เพราะบรรยากาศค่อนข้างเงียบสงบร่มรื่น สามารถชมความสวยงามของธรรมชาติได้อย่างใกล้ชิด และที่นี่เขามีบริการกางเต็นท์แคมปิ้งอีกด้วย นอกจากนี้ประชาชนนักท่องเที่ยวสามารถมาปั่นจักรยานในตอนเช้า และตอนเย็นเที่ยวชมสูดบรรยากาศบริสุทธิ์ หรือนำเรือคายักมาพายเล่นในเหมืองลิวง แต่ที่นี่ไม่อนุญาตให้ลงเล่นน้ำนะคะแต่สำหรับใครที่อยากชมแสงของพระอาทิตย์ในตอนเช้าๆ แนะนำว่าให้มาในเวลาประมาณ หกโมงครึ่งถึง แปดโมงครึ่ง ยิ่งเช้าเท่าไหร่ก็จะได้เห็นบรรยากาศสายหมอกฟินๆ ปกคลุมไปทั่ว หรือจะชมบรรยากาศตอนพระอาทิตย์ตกดิน ท่ามกลางธรรมชาติที่แสนจะสดชื่น รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะหรือหากใครกำลังมองหาสถานที่ถ่ายรูปสวยๆ ลิวงก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่นักท่องเที่ยวนิยมเข้ามาถ่ายรูปเช็คอินกันเยอะมาก มีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะเลยทีเดียว แต่ละจุดก็มีความสวยงามที่แตกต่างกัน และมีความไพรเวทสูงมาก หากใครได้มาเยี่ยมชมจะต้องตกหลุมรักแน่นอนค่ะ กับที่นี่ ลิวง สวิตเซอร์แลนด์แดนจะนะ